แล้วก็แปลนี่ก็ว่ากลุ่มนี่มัน
ผักหอมนี่ล่ะแม่ ผักหอม
หอมบ่ได้สิ
อันนี้ปลูกจากเม็ดบ่นี่
บ่พุ่นมันจะมี
โอ้ม่วนนี่ปลูกจากหัวเนาะ เป็นหอมแดงบ่ครับ โอ้
แดงตัวนั้นทุบบ่เลย
มีแต่อันงามๆเนาะ
ปลูกจากไหน
รดน้ำก็ใส่บ่รดอย่างเดียว
มันจะบ่หาขอเติมมันอ่อนใช้น้ำมาทางเอาห่วยมันก็วนอุดปุ๋ย
โอ้ยใส่ฝุ่นจั่งใดแม่
เฮ้ยขี้ไก่เนี่ยนี่เจอกับเปรี้ยว
จักมื้อใส่เทื่อ
ขี้ไก่บ่ขี้ไก่สอบนึงเลยเด้
จักมื้อใส่เทื่อฝุ่นนี่
จักคือการเหืองเติบมันแต่มันเหลืองจะใส่
อันนี้หอมแดงมันคือมีดอกเหรอ
โอ้มันก็มีอินเลยอะ สงสัยว่าเป็นหัวหอมหัวใหม่ว่ามันเกิดขึ้นเป็นดอก
เนื้อมีดอกพร้อม
กินดอกมันหึงไหนได้กินดอก
อืม
เพราะว่า
ดอกพัดนี่บ่ยาย ดอกแข็งอยู่บ่
ฮะ
ดอกมันแข็งเหรอ
พอถ้ามันแก่มันก็แข็งเงินมันแก่ดอก
กินทันอยู่บ่ปลูกหลายบัดนี้
มันก็จังซี่แหล้วก็เลยน้องมากินน้ำ
อืม
เลือกกับลกคนบ่มี
ปลูกผักงามได้เนาะ
แต่คนกินเขาก็มาเอาอีกแล้วมีไงค่ะ หอมบ่แหม
ผักกาดดอกผักกระจ้อนสลัด
หอมในก็งามแล้วตัวนี้
ไปทำนี่นะ
สลัด แห้งงามสลัด
โอ้ยสนากินแต่หึงน่ะได้หัน
ซื้อ ซื้อเบี้ยมันมาบ่ผักสลัด
เดี๋ยวมัน10 บาทที่นั่น
โอ้
บาทนี้ช่วงนี้มาวาน
ม่วนม่วนนี่แม่ซื้อเม็ดซั่นบ่หรือจั่งใด
วาน โอ้ซื้อไหนมาวานนี่เดี๋ยวก็เอาไปแปะหั่น
อืม
ได้จักบาทบัดนี้ได้แบบไร
5 บาทบ่
5 บาท
10 บาท
ซื้ออยู่ไส5 บาท10 บาท
โอ้ยก็จะไปเฮ็ดเป็น
สนามบ่
สนามพู้น
เมืองที่โหนที่ไปเมือง
อืม สวยงาม
บาท5 บาท10 บาทนี่ละ แต่ว่าอันเท่าละคำนะ
ปลูกผักพอได้กิน
ถ้าว่าสิกินเบิดก็จะไปว่านก็ลกออกแปะบัดนี้
ปลอดสารปลอดภัย
ลกกินเบิด ผักอีโปนี่มันบ่งกินเบิดอ่ะ
นี่มันเป็นตาใหญ่อยู่อันนี้คือ
มันแล้วจะมันหนาที่มันกินเบิดได้จะมาบ่ใส่บ่ได้
กินบ่นั่นนี่
ปวดขา
เนี่ยเพิ่นยืมหน้าเพิ่นสิมาเอาผักอันนี้ไปปลูกกันแล้วโอ้ย
ไม่ปวดขา
อืม
ถ้าอย่างผักกาดเบานี่
ผักชี
เพิ่นอยากได้ผักสลัดไปปลูก ว่าบ่ปลูกบ่กิน
เทคนิคใหญ่ต่อยเราบ่เฮ็ดแปลงยาวเด้อ
หน้าบ่เถิง
อืม
แปลงเราออกปอกแอกแปก
แต่ว่าผักงามเนาะ
หน้ามันเถิง
แปลงหน่อยดูแลถึง
มันเป็นไงมันก็ บ่ทั่ว
อันนี้ต้นบักไฟใช่บ่แม่
ต้นมะไฟที่เป็นลุงก็มะไฟเก่าเนี่ย ที่ลายมันเก่านี่ไปใส่ มันผักกาด
มันนั่นก็สิใหญ่ได้เนาะ
นั่นแหละ ถืกหน้าเลยตายเสมอทุกบ่ ไปดุงก็มะไฟ ปลูกไฟใหญ่
ปรากฏเห็นผักบุ้ง
มีสองสวนนี่บ่
เบิดแล้ว
อันนี้สวนหนึ่งบ่
ต้นนั้นสวนแรก สวนพุ่น
โอ้ ไปเบิ่งอีกสวนหนึ่ง
ไป
สวนนี่ปลูกหยังที่นี่
ปูน หอมเม็ด
โอ้ หอมเม็ดก็มี ถั่วงอกวะสวนนี่ ถั่วไว้เฮ็ดถั่วงอก ถั่วเกาหลี
เกาหลีเพิ่นหั่น
เออ ทดลองปลูกถั่วเกาหลี เอาไปเฮ็ดถั่วงอกเกาหลี นี่ ตัวนี้เม็ดใกล้สิแก่แล้ว ตัวนี้หอมจากเม็ด
เออ
แม่แยกมันบ่ลงแปลงตัวนี้
อ๋อ เอาออกจากถัง
เอาออกจากอันนั้น
โอ้ แยกออกก็ใหญ่ขึ้นเนาะ ในถังก็เริ่มใหญ่แล้ว นี่ปลูกจากเม็ด แยกลงมาใส่แปลง กินบ่ทันดอกนี่ปลูกส่ำนี้ เทคนิคยายต้อยนี่ว่าจั่งใดก่อนนี่ ปลูกเฮ็ดแปลงน้อยๆ วะ
น้อยน้ำถึง
เออ แปลงน้อยน้ำถึง ดูแลง่าย
แปลงส่ำอีวินนี่คือหลาย
เออ แปลงน้อยๆ ตอกปอกแตกแป๊ก
นั่น
หดน้ำก็ง่าย
รับผิดชอบ
หดแล้วไว ถอนหญ้าก็แล้วไวเนาะ
แม่นหยังโต๊ดใส่
โอ้ แต่
เล่นมาโต๊ดเบิ่ง
ไปเสือแมวโดยเฉพาะสมัยนี้
สองสีน่ะ
สวยงามนะครับ
พรุ่งนี้